พี่หวิน
ตงจวิน ตงจวิน
พี่หวิน ท่านยังไม่ตาย ดียิ่งนัก
ดังนั้นเวลาเอ่ยถึงข้า ก็ไม่ต้องทำหน้าหลุมศพแล้ว หากจะตายเจ้าต้องตายก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆก็ตายพร้อมกัน
บุรุษจากลาสองสามคำก็พอแล้วไม่ต้องพร่ำพรรณนาไม่จบไม่สิ้น
มิตรภาพของตงจวินนั้น ข้าเห็นอยู่ในสายตา ตงจวิน แค่นี้ก่อนแล้วกัน จากกันครั้งนี้ ไม่รู้จะเจออีกเมื่อไหร่ หวังว่าพบกันอีกครั้ง เจ้าและข้า จะเป็นเซียนสุราและเซียนกระบี่
เมื่อพบกันอีกครั้ง เราจะยังเป็นวัยดรุณ
น้ำเน่า
ไปละ
เออ ช้าก่อนพี่หวิน นี่ให้ท่าน
หากกิ่งหลิวไปส่ง ข้าเคยเห็นแต่ในหนังสือนะเนี่ย
พี่หวิน ถนอมตัวด้วย
ตงจวิน ถนอมตัวด้วย ย่อ ย่า
ไม่นานเจ้าก็จะมีสหายร่วมเป็นร่วมตายคนที่สองเอง
มีแล้ว แต่ว่า คนคนนั้นคงใกล้